พิว พี่น้องครับ สาวพยาบาลพี่น้อง เออ สวัสดีแฟนคลับสุภูสุคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชม ทางบ้านครับ แรงนี้เมื่อนี้ครับ นี่ บาวุธมาครับ ตอกพิฆาตหนูสะดุ้งครับ เป็นอันนี้ เป็นเป็นตอก ไม่ใช่ตอกติวด้วยพี่น้องอันนี้เป็นตอกไตติว อันนี้ก็เป็นคู่ที่สองครับที่บาวุธ เห็ด เห็ดขึ้นมา คู่แรกก็ มีคน ซื้อไปแล้วครับ อันนี้คู่ที่สองก็ลง ลงเข้าไปในเฟซเฟซบุ๊กกลุ่มซันตอกก็ มีคน สองนาทีมั้งพี่น้อง ไม่น่าประมาณประมาณห้านาทีครับ ก็คนแรกที่มาคอมเมนต์ก็พี่ชรินครับ พี่ชรินก็ปิดไปเรียบร้อยครับครับ ตอกพิฆาตหนูสะดุ้งที่เป็นตอกไต่ติวเนาะพี่น้องเพราะว่า พี่ชรินนี่ก็สั่งตอกติวก็บาวุธอยู่ครับ แต่ มันต้องรอคิวครับแต่บาวุธก็จะมีไม้ที่เป็นไต่ติวอ่ะพ่อได้อยู่ ก็ เฮ็ดเสียง อันนี้คู่นี้ พี่ชริน รับไปดูแลครับผม ก็ ขอบคุณพี่ชรินนำครับ สำหรับ เอ่อ ความอนุเคราะห์ครับ รับตอกบาวุธไป ดูแล ในมันนี้ก็เลย ขออนุญาตเจ้าของต่อครับ ไปเฮ็ดคลิป เดี๋ยวก็ เดี๋ยวบาวุธก็ ขอเตรียมตัวกันครับ อุปกรณ์ เพื่อที่จะไปเทตอกให้พี่ชรินครับ เดี๋ยวไปพอกันอยู่ไม้ครับผม หนึ่ง action สวัสดีครับผม บ่าววุฒิหนูสะดุ้งครับ บ่าวอีสานบ้านสระแก้วครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง ประมาณสัก สี่ห้ามื้อพี่น้องที่บ่ได้ออกหมายครับก็ ช่วงนี้ก็ห่างๆครับพี่น้องเพราะว่า ก่อนหน้านี้มีฝนตก ชุกอยู่ครับแล้วก็ฝนก็เริ่มมาถึงช่วงประมาณสัก เอ่อ ห้าหกมื้อเลยพี่น้องเกือบจะอาทิตย์หนึงแล้วครับที่ฝนบ่ค่อยตก แต่มีเมื่อวานเริ่มมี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 เข้าฝนมามาอยู่ครับ แต่แต่ก็ยังยังถือว่า บ่ตกหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คิดฮอดแฟนคลับครับมื้อนี้ก็เลย มาออกหมายจักหน่อยครับ มาผู้เดียวครับ ตอนนี้ผมอยู่ แถวแถว ตำบลท่าเกษมครับพี่น้องก็เป็นหมาย หมายนี้มาสองรอบแล้วครับ สองรอบแล้วก็ถ้ารวมรอบนี้นั่นเป็นรอบที่สามครับก็มื้อนี้ตั้งใจสิมา เทตอกให้พี่ชรินครับอันนี้เป็น เป็นตอก โมเมนตอกติวดอกพี่น้อง เดี๋ยวดูจะให้เบิ่งก็ที่ให้เบิ่ง อันนี้เป็นตอกใต้ติวครับ ตอกใต้ติวของบาวุธที่ เฮ็ดขึ้นมาให้ แฟนคลับได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะ ในการ หาหนู ก็เสียงก็ ประมาณนี้พี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็ตั้งใจสิมาเทตอกให้ พี่ชรินนำ แล้วก็จะไม่เฮ็ดคลิป หาหนูให้พี่น้องได้เบิ่งกันนำครับผม ก็ ค่ำคืนนี่ ซึ่งก็พี่น้องเอ้ย เดือน เดือนสี่จะตกบ่ตกแลหรอกพี่น้องก็ประมาณสักสองชั่วโมงน่าจะตกแต่ผมก็ออกมานี่ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าแล้วครับ ก็คงสิบ่ต้อง บ่บ่ได้รอเดือนตกดอกพี่น้องคือสิลุยก่อนครับ เพราะว่าถ้ารอก็จะเดึกไปไหนด้วยไปครับค่ำคืนนี้ ไปลุ้นไปชมกันครับ กับคลิปเทตอกแล้วก็หาหนูไปในโตครับ หากระเขาแดงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินต้มหนูแห้งครับ ไปครับลุยครับผม ไปครับพี่น้องลุยครับผม นี่ก็ เข้าที่แล้วมาเขาก็ยังบ่ทันได้ปลูกมันหรอกพี่น้องเพราะว่าเขาเพิ่งขุดมันออกครับ ก็พื้นที่โดยรอบก็จะเป็นป่ามัน มีหม่องที่ผมสั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นป่าอ้อยป่าอ้อยห่างพี่น้อง ป่าอ้อยป่าอ้อยเกิดไม่นะครับ ก็ นี่ คือเหมือนเข้าเจ้าเขาจะปลูกมันนะ เข้าที่แล้วยังบ่ทันปลูกยังเต็มหนามยังเจิงอยู่เลยพี่น้อง ข้อนี้เห็นปลูกมันแล้วครับ ก็ ดินเสี่ยงแห้งไงจังหน่อยนึง ก็โอเคพี่น้อง ถือว่าโอเคครับ มื้อนี้เก็บเบิดครับเพราะว่า ตัวเด็กตัวน้อยครับ อาวุธต้องการเก็บเบิดครับมื้อนี้ ไม่ต้องการเหี่ยวครับ มื้อนี้ขอสวมบทโหดครับ ตาอีหยังพี่น้อง นี่ยังลบตาขึ้นเลย เฮ้ย นกเขาแมวพี่น้อง ว่าแล้วก็จังลบตาวะ ก็ ข้าวโพดเขาก็เอ้ยไม่ข้าวโพด เคยยังไง ไอ้ปลามันปลามันเขาขุดออกไปเลยพี่น้อง เหลือแต่ปลาอ้อยกันผมคิดว่าหนูมันอาจจะท่อนเขาไปหากัน เดี๋ยวลองสั่นดูพี่น้อง สิ่งใดนะพี่น้อง ง่ายพี่น้อง มาจนได้ครับ แน่นอนอยู่ครับพี่น้อง แน่นอนอยู่ ครับ กับตอก ของพี่ชรินครับ ตอก ใต้ติวครับ ของค่าย บ่าวอีสานบ้านสระแก้วครับ ครับเดี๋ยวผมขอจัดการครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตอก เอ่อ พิฆาตหนูสะดุ้งเนาะ ซึ่งเป็นเอ่อ ตอกไต่ติวครับก็คือเป็น ร่องลงมาจากติวหรอครับ ความแข็งก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม บ่ได้ ถึงก็ เอ่อแข็งทอกับติวหรอกครับแต่ก็ เอ่อเนื่องด้วยครับ ราคาที่ลดหย่อนลงมาพี่น้องแล้วก็ ผลงานก็ตามที่พี่ที่น้องได้เห็นนะครับมาแล้วครับแต้ม แรกของต่อคู่นี้ครับ แล้วก็เมื่อกี้มัน ขยับอยู่โดนเหรอพี่น้อง แต่ผมพื้นที่ที่ผมยืนเนี่ยมัน มันแปลนพี่น้องผมยืนอยู่ข้างนอกได้สั้นของใน หนูมันเสียออกมากก็ สีกลัวๆครับ นี่ก็เหมือนกันนะเหมือนเดิมครับ หนูแม่ครับ ตามสไตล์หนูแม่เขาระแวงเนี่ย กะไว้ยิ่งให้มันโดนหัวเอาครับ ก็ขออนุญาตพี่ชลินครับ เดี๋ยวน้องเจิมให้ครับอ่า อย่างนี้นะ โอเคพี่น้องเจิมไว้ตรงนี้ละมุมขวานี่แหละ ไม่อยากเติมหลายครับตอกลูกค้ามัน สีเปื้อนของเขาครับ ก็จัดด้วยนี่ครับ บอกจงอางดำครับ ถ่ายคลาสสิกของช่างชัยครับไก่กอง ขอบคุณช่างชัยนำครับ ไปพี่น้องไป ไปหาแต้มต่อไปกันดีกว่าเฮา มาแล้วครับแต้มแรก หลอดแหวแล้วครับ ถือว่าหากินได้ครับก็ต่อคนนี้เจิมให้เรียบร้อยครับ กับ ตอกพิฆาตหนูสะดุ้ง ถึงเป็นตอกไตติวราคาก็ ตอกติวบาวุธขายอยู่ห้าร้อยห้าสิบเนาะรวมส่ง ไตติวบาวุธขายสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งครับผมเดี๋ยวผู้ใด สนใจก็ ลองสอบถามเขามาครับ ราคาก็ตามนี้ครับผม ไม่ต้องห่วงครับสปริงตัวดีเหมือนเดิมครับ สายคลาสสิกบ่ควรพลาดครับ ไปครับไปรุ่นไปชมแต้มต่อไปกัน ยิงหนูบ่ถือพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิงแมงไก่ๆบ่ถือ เอาถ้าเบิ่งตัวใหม่ครับ มาเลยพี่น้อง เบิ่งตัวหนูดิโอ้ยตัวหนู <laughs> แต้มสองโพแล้วครับ ไม่อยากจัดการครับผม มาเลยพี่น้องแต้มสองครับตัว ไม่ใหญ่ดอกพี่น้อง มาอยู่บางนี่นะครับใกล้ๆนี่ครับ นะครับก็ มาแล้วครับ สองแต้มนะครับกับ ตอกไต่ติว ตอกพิฆาตนกสะดุ้งครับ ไปไปดุนแต้มสามพี่น้อง โอ้ย มาแล้วครับเตรียมสามครับพี่น้อง มีแต่หนู แนวนี้ <laughs> หนูเท้าพี่น้อง ตะวันแตก ครับ ไป เบิ่งตัวหนากัน ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ไปพี่น้องครับกลับบ้านครับ ก็ คำขึ้นนี่สำหรับคลิปเทสต่อของพี่ชลินครับเอ่อชลินแมนพี่ชลินครับ กับตอกพิฆาตหนูสะดุ้งเอ่อเป็น ตอกไต้ติวครับ ราคาก็ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็สอบถามข้อมูลได้ครับผม แต่ผลงานก็ มี หนูสามตัวครับ ทำขึ้นนี่ยิ่งพลาดไปตัวหนึ่งครับ แต่ก็ว่า ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ กับ ตอก เนื้อซึ่งเป็นตอกไตติวเนาะ ไปพี่น้องครับ ลาไปแล้วครับกับผลงานหนู นี่นะครับ ดีกว่า กลับบ้านมือเปล่าเนาะ เออแล้วก็ ถ่าได้ถ่าได้เลยครับไอ เอฟ ซี คนใดที่สั่งตอกพิฆาตหนูสะดุ้ง ที่เป็นเอ่อตอกติวครับ ก็ เอ่อทยอยเฮ็ดให้เรื่อยๆอยู่ครับผม บ่ได้ทิมบ่ได้ตัวกันดอก ตั้งใจเฮ็ดครับแต่บางที่ก็อาจจะ ล่าช้าในเรื่องก็เนื่องจากเอ่อ งานประจำของผมเนี่ย ถึงมันบ่ค่อยแน่นอนครับ ก็มีธุระปาปังอย่างอื่นนำ ก็เอาเป็นว่ากับ จะพยายามเฮ็ดให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะเฮ็ดได้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆคนที่ เขาเข้าใจ แต่ก็ยังรออยู่ เอาไว้พอกันไหม คลิปหน้าครับพี่น้อง ก็ ฝาก ช่องบ่าวอีสานบ้านสระแก้วนำ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำเนี่ย สมาชิกก็ ขยับมาอยู่ดอกครับได้ขยับไปเรื่อยๆบ่าววุฒิก็ บ่ได้ไปโปรโมทช่อง คนใดหรอกครับก็คือว่า ก็อยากให้คนที่เขามาติดตามนี่ เขามา เพราะว่าใจชอบ ใน แนวนี้อีหลีนะพี่น้อง คือใจชอบกับ แนวหากินแบบนี้ คือว่าถ้า คือมันเหมือนว่าแบบ ข้อเดียวกันมาพอกันนะครับพี่น้องแต่ผมเนี่ยเป็น เอ่อคนนำเสนอ เหมือนเป็น เอ่อสื่อให้ให้พี่ให้น้องได้เห็นกันนะครับ ก็พยายามจะเฮ็ดให้ดีนะครับ ทุกๆคลิป แต่ถ้าคลิปใดมันออกมา ขี้เล่ก็ ขอโทษขออภัยนำครับ ก็ ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ มีหนาๆหลายๆคน ที่เป็นมือ ที่เก่งแล้วเนาะ ก็ เขามาเห็นบาวุธสั้นก็ จะผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยนำ สำหรับข้อมูลที่ ให้ไป มันอาจจะมีทั้ง ถูกทั้งผิด เอ่อยินดีรับ เอ่อ เขาเรียกยังไง ขอวิพากษ์วิจารณ์เนาะ จะให้บาวุธเอ่อแก้ไขหมองใด ให้บาวุธเฮ็ดจังใดที่มันจะถูกต้อง ก็คอมเมนต์ได้ครับผม บาวุธตอบตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ตั้งแต่เฮ็ดช่องมา บ่เคยบ่ตอบคอมเมนต์ไผพยายามจะไล่ตอบให้ได้ทุกคน ตอบเองครับบ่ได้มีคนอื่นตอบให้ดอกครับผม แล้วก็ ฝากไว้นำครับ ปืนผาช่างชัยครับผม เอ่อผู้ใดสนใจก็ โทรติดต่อเราเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไปให้ ด้านล่างครับแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ครับกับเบอร์บาวุธครับ ทิ้งไว้ไปทิ้งไว้ให้ด้านล่างคือกัน เอ่อบ่ต้องโทรมาเล่นก็ได้พี่น้องบ่ต้องโทรมาสั่งตอกหรอก โทรมาเล่นก็จังพี่จังน้องกันนี่แหละนะครับ วันนี้ก็ผมกับอีน้อยก็ ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับพี่น้อง ตีสามนะครับ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานเช้าต่อครับผม นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ